กู้ชะตา ประกาศชัย พลังแห่งพระเจ้าตาก คุณจะยอมจำนนแค่นี้จริง ๆ หรือ กี่ครั้งแล้วที่คำว่าโชคชะตาทำให้คุณต้องล้มลง กี่ครั้งแล้วที่คุณรู้สึกเหมือนมีกำแพงที่มองไม่เห็นขวางกั้นความสำเร็จของคุณไว้ หยุดฟังผมให้ดี เลือดในตัวคุณน่ะ มันคือเลือดของนักสู้ วันนี้ถ้าชีวิตมันพัง ถ้าการเงินมันติดขัด ถ้าอำนาจวาสนาที่คุณเคยมีมันเลือนหายไป นั่นไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือเวลาที่คุณต้องกู้มันกลับคืนมา เมื่อ 258 ปีก่อน แผ่นดินนี้เคยดับสิ้นไร้แสงนำทาง แต่ชายผู้หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงใช้หัวใจที่แกร่งดังเหล็กกล้า ทลายความมืดมิด กอบกู้เอกราชให้กลับมาผงาดอีกครั้ง แล้วตัวคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะกู้ชะตาของตัวเอง วันที่ 28 ธันวาคม 2568 นี้ ไม่ใช่แค่วันที่ในปฏิทิน แต่มันคือวันมหาฤกษ์ปราบดาภิเษก วันที่ดวงวิญญาณแห่งมหาราชผู้ชนะ 10 ทิศจะเสด็จลงมาสถิต ณ วัดอรุณราชวราราม ทำไมต้องวัดอรุณนะ เพราะที่นี่คือจุดยุทธศาสตร์แห่งการกำเนิดใหม่ คือที่ประดิษฐานดวงเมืองที่เคยล่มสลาย ให้กลับมารุ่งโรจน์ดังแสงอาทิตย์ยามเช้า ฟังให้ดี นี่คือพิธีมังคลาภิเษกและบวงสรวงดวงพระวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบปี เราไม่ได้มาเพื่อขอพรแบบอ่อนแอ แต่เรามาเพื่อดึงพลังแห่งชัยชนะของพระองค์ท่านมาประจุไว้ในดวงจิตของเรา กำหนดการนี้คือเส้นทางสู่ทางรอด เวลา 6 นาฬิกา รุ่งอรุณแห่งชัยชนะ เราจะประกาศต่อดวงพระวิญญาณกลางมณฑลพิธี ใครที่หลงต้องได้หลุด ใครที่ถูกปิดทางต้องได้รับแสงสว่าง นี่คือการบวงสรวงเพื่อกู้ชะตาโดยเฉพาะ เวลา 16 นาฬิกา 45 นาที มหาพิธีเททองและมังคลาภิเษก ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธปรางค์วัดอรุณ สถานที่ที่รวมพลังงานมหาจักรพรรดิไว้มากที่สุด นำโดยสมเด็จพระพุฒาจารย์และเจ้าคุณธงชัย สมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี พร้อมพระเกจิอาจารย์สายแข็งรวมเก้ารูป นั่งปรกอธิษฐานจิต อัดพลังงานลงสู่รูปหล่อจำลอง 24 นิ้ว นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่นี่คืออาวุธทางจิตวิญญาณที่จะทำให้คุณชนะทุกอุปสรรค มาที่นี่เพื่อเอาชนะสามอย่าง กู้เงินทอง ทลายอาถรรพ์การเงิน เสริมบารมีขลังหลวง ให้ทรัพย์สินไหลมาดังน้ำหลาก กู้อำนาจ ให้เป็นที่รักและเกรงขาม บริวารซื่อสัตย์ ดวงการงานพุ่งทะยานไม่หยุดยั้ง กู้ดวงชะตา พลิกเรื่องร้ายให้เป็นเรื่องดี สลายทุกข้อกรรมที่ขวางทางรวย ทุกตัวอักษรในบทสวด ทุกอักขระในพิธี ถูกกลั่นมาเพื่อสร้างสิริมงคลสูงสุด ให้ชีวิตคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล อาทิตย์ที่ 28 ธันวาคมนี้ ณ วัดอรุณราชวราราม ผมขอท้าให้คุณมา ถ้าคุณเชื่อว่าตัวเองมีดีพอ ถ้าคุณเชื่อว่าชีวิตคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อพ่ายแพ้ เตรียมกาย เตรียมใจ แล้วมาพิสูจน์พลังแห่งศรัทธาด้วยกัน สอบถามเส้นทางที่สำนักงานกลาง 02 891 2185 อย่าให้โอกาสกู้ชีวิตครั้งนี้หลุดมือไป ถ้าพระเจ้าตากท่านสู้จนชนะได้ คุณก็ต้องชนะได้เหมือนกัน แล้วเจอกันใต้เงาพระปรางค์วัดอรุณครับ